สวัสดีครับ ผมชื่อคฤหาสน์เจดีมวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจดีมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆน้องๆทางค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสองสี่สามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอทุบทองแล้วเอ้ยเทียนทอง เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมกันต่อยเทียนทองยังเขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ครับ มวยคล้ายๆผมครับ
อืมแล้ววันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนไง
ก็มวยก็สไตล์ของนะครับ
อ่าต่อยตามสไตล์เราไป ไปแก้ไขวุฒิเวทีเนาะ ล่าสุดต่อยไหนมา
รักษีครับ
จะที่นี่เลย วันนั้นต่อยกับใคร
เสื้อเสื้อจิ๋วครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้เบียดครับ
อ๋อแพ้คะแนนไป วันนั้นเวทกี่กิโล
ปล่อยครับ
ปล่อยไปต่อยอ่ะ อ๋อวันนี้วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
สี่สิบเอ็ด
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนัก คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีผ่านก็คือมาไม่เกินไม่เกินเนาะ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ คุมมากี่กิโลครับ
คุมมาสี่สิบเอ็ดคุมมา
หนึ่งโลสองโลเงี้ย
สองโลครับ
สองโลได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ยี่สิบสามสิบ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่ๆยายๆทางบ้านเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค